ใส่อาหารมื้อเที่ยงวันนี้ครับ นึ่งปลาครับ นึ่งปลา เดี๋ยวยกดูหน่อยนะครับท่านผู้ชม ติดอะไรเอ่ย โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่สวนนะครับ นี่นะครับ โคกหนองนาเหมือนเดิมนะครับ แต่ยังไม่มีนา มาดูใส่เบ็ดนะครับ วันนี้ริมสระ นี่มาครับ ปลากินเหยื่อแล้วนะครับ เนี่ยครับ ดึงอย่างนี้น่าจะใช่เลยนะครับ นี่ โอ้ นี่มิดเลยนะครับ ดึงมิดเลย นี่นะครับ ดูดู โอ้ โอ้ เอา หลุดหรือเปล่า อยู่ไหมครับ โอ้ย ดึงเบ็ด ดึงคันเบ็ดไปมิดเลยนะครับ โอ้ นี่น่าจะกำลังตอด ดูตัวนี้ครับ โอ้โห นู่นๆๆ ตรงนู้นกินแล้วครับ เอานะครับ อาหารมื้อเที่ยงวันนี้ครับ ดูผลงานหน่อย โอ้โห ดูข้างนี้ครับ โอ้โห ดึงมิดเลย ดึงมิดเลย โอ้โห นี่ดึงผักบุ้งเลยนะครับ ใส่อาหารมื้อเที่ยงวันนี้ครับ นึ่งปลานะครับ นึ่งปลา เดี๋ยวยกดูหน่อยนะครับท่านผู้ชม ติดอะไรเอ่ย โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่ไหมครับ โอ้โห นะครับ ปลา โอ้ เนี่ยนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ พอได้นึ่งนะครับ เดี๋ยวถอดเบ็ดนะครับ โอ้ย โอ้โห หมาน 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 หมานครับ หมาน ดูนี่นะครับ ดูนี่ก่อน อยู่ๆ โอ้โห โอ้ย โอ้นี่ครับ หมานครับหมานครับต้มปลาครับวันนี้ใส่ใบมะขาม ดูหลังนี้ครับตัวใหญ่ไหม โอ้โห โอ้โหครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่หมาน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 ครับ เดี๋ยว เอาปลาออกจากเบ็ดนะครับเดี๋ยวเอาไปต้มนะครับ ฝากตามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับกับข้าวใกล้บ้านเรานะครับในบ้านในสวน หาง่ายๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวไปทำกับข้าว เที่ยงก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ